ก้าวไกลเขาก็จะฉลาดเขาก็ใช้ยุทธศาสตร์ หน้าด้านมาเจอหน้าด้านกลับ หน้าด้านมาเจอหน้าด้านกลับ ก็หมายความว่ามึงหน้าด้านมึงทำ MOU ไว้แล้วกับ8พรรควันดีคืนดีมึงหน้าด้าน แต่มึงจะฉีก MOU แล้วไปจับมือกับอนุทินจับมือกับลุงป้อมจับมือกับพรรคลุงตู่แล้วก็ถีบหัวก้าวไกล ทั้งที่เองหาเสียงมาก่อนการเลือกตั้งว่าจะจับมือกับฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยหมายถึงฝ่ายเพื่อไทยก้าวไกล และฝ่ายค้านเดิม แต่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือฝ่ายเก่าฝ่ายลุงตู่ฝ่ายลุงป้อม เองหาเสียงมาตลอดว่าเองจะจับมือกับก้าวไกลพอหลังจากวันเลือกตั้ง เองแพ้เลือกตั้งแพ้ก้าวไกลเพราะก้าวไกลได้ไป151เอง141เองก็โม้ว่าจะถล่มทลายแต่สุดท้ายประชาชนเขาไม่เชื่อใจพรรคของคุณเพราะอะไร เพราะเขาไม่เชื่อใจในคำพูดและการกระทำของพรรคเพื่อไทยคือพูดไม่ชัดเจนตกลงจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ก็พูดไม่เต็มปาก กว่าจะมากลับลำตอนใกล้เลือกตั้งประชาชนเขาบอกว่าเอ้ยแบบนี้ไว้ใจไม่ได้เขาก็เลยเทคะแนนไปที่ก้าวไกล นะจนก้าวไกลมาอันดับหนึ่งไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะการกระทำของพรรคเพื่อไทยเองที่มันไม่มีความชัดเจนมีการวางแผนสมคบคิดกันมาก่อนการเลือกตั้ง ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าเชื่อว่าจะจับมือกับลุงป้อมลุงตู่ ก็เท่ากับว่าสิ่งที่โฆษณาหาเสียงไปประชาชนเขาตั้งคำถามว่า เป็นการหลอกลวงประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียงหรือไม่ พอมันโดนตั้งคำถามแบบนี้ปุ๊บพี่น้องครับคนเราเนี่ยถ้าไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย นะ มันก็ไม่อยากลงคะแนนเราดูแล้วมันเคลือบแคลงสงสัย นะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเคลือบแคลงสงสัยว่า คำพูดกับการกระทำมันไม่เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยนักการเมืองเวลาหาเสียงเนี่ยก็หลอกลวงประชาชนกันซัดกันเต็มเหนียวเต็มที่ นะประชาชนเชื่อเดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อแล้วเพราะยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดีย นะมีมือถือมีแพลตฟอร์มมี YouTube Facebook Instagram Twitter เพราะฉะนั้นอะไรที่พรรคการเมืองต่างๆเคยหาเสียงโกหกไว้มันมีเขาเรียก digital footprint มันมีหลักฐานเป็นคลิปเป็นคำพูดเกมอะไรต่างอยู่ในโซเชียลมีเดียไปตลอดกาล มันไม่สามารถลบทิ้งได้ นะมันไม่สามารถลบทิ้งได้เพราะฉะนั้น คุณเศรษฐาเคยพูดไว้แก้มาตรา112นะมันก็ยังอยู่ใน คอมพิวเตอร์อยู่ในโซเชียลมีเดีย ใครเคยพูดว่าจะแก้มาตรา112เคยพูดไว้ว่าจะจับมือกับพรรคก้าวไกล ใครเคยพูดไว้ว่า จะไม่จับมือกับพลังประชารัฐมันก็อยู่หมดครับ ถ้าจับมือกับพลังประชารัฐผมออกจากหัวหน้าพรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่หมด สิ่งที่คุณเคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน อะไรแล้วแต่ที่คุณเคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชนมันอยู่ใน digital footprint หมด มันมีคลิปมีอะไรหมดเพราะนั้นหลักฐานเนี่ยมันมัดตัวมึงอะสวบางคนเคยแหกปากในที่ประชุมสภา บอกว่าอะไรเนี่ยถ้า พรรคการเมืองไหนที่มาจากการเลือกตั้งรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งสวก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยกมือให้ไอ้สวคนนั้น ทุกวันนี้ก็ยังนั่งแหกปาก ด่าประชาชนเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทองอยู่เลย ด่าประชาชนเป็นไฮยีน่าบ้างนะพวกมึงเป็นคนพูดในรัฐสภาว่าถ้าพรรคการเมืองไหนที่มาจากการเลือกตั้งรวมเสียงประชาชนได้ เกินกึ่งหนึ่งสวก็ทำอะไรไม่ได้ นะเองพูดไว้เมื่อปี64ถ้าจำไม่ผิดในรัฐสภาพอเขาเอาคลิปมาเปิดโวยวายใหญ่เลย เป็นไงก็จำคำพูดตัวเองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นยุคนี้นะครับเขาดูที่การกระทำ เขาไม่ได้ดูที่คำพูด คำพูดมันจะพูดยังไงก็ได้จะโกหกจะตอแหลกันล่อนปิ้นป้อน แหกตาอะไรต่างประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ประชาชนดูจากการกระทำการกระทำในอดีตสันดานในอดีตสมมติสันดานในอดีตเป็นคนโกหกตอแหลปัจจุบันก็โกหกอนาคตก็โกหก อดีตโกงปัจจุบันก็ชั่วอนาคตก็ชาติชั่ว เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างดูจากการกระทำครับพี่น้องครับ นะดูจากการกระทำไม่ต้องไปสนใจครับไม่ต้องไปสนใจนักวิเคราะห์อะไรต่างๆสูตร1สูตร2สูตร3ไม่ต้องไปดูนะครับดูจากสันดาน สันดานเป็นยังไงอดีตปัจจุบันก็อย่างนั้นอนาคตอย่างนั้น นะสันดานเป็นคนโกหกตอแหลปัจจุบันก็โกหกสันดานเป็นคนตบทรัพย์ นะปัจจุบันก็ตบทรัพย์อนาคตก็ตบทรัพย์สันดานในอดีตโกงเคยโกงชาติบ้านเมืองปัจจุบันก็โกงอนาคตก็โคตรโกง นะ สันดานเป็นคนนักแฉแฉแล้วตบทรัพย์ตบทรัพย์แล้วจ่ายตังค์หยุดแฉ ในอดีตเป็นยังไงปัจจุบันก็อย่างนั้นอนาคตก็เหมือนกันดูจากการกระทำ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา59เขาบอกว่า เขาบอกว่าการพิสูจน์เจตนาดูจากการกระทำ พฤติการในการกระทำความผิด นะเล็งปืนไปที่ หัวของผู้ตาย แล้วก็ยิงและผู้ตายก็ตายและพฤติการในการกระทำผิดโดยใช้อาวุธร้ายแรงเล็งไปที่อวัยวะสำคัญ แสดงว่าประสงค์ต่อความตาย ยิงคนก็ยิงปืนเข้ามาในรถที่มีคนอยู่ก็แสดงว่าเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลพฤติการแสดงให้เห็นว่ากระทำโดยเจตนา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมในฐานะเป็นนักกฎหมายดูจากการกระทำเนี่ยมันเห็นชัดเลย เชิญคนนั้นเชิญคนนี้เชิญศัตรูเข้ามาที่พรรค นะไปปล่อยข่าวไปลังกาวีปล่อยข่าวไปฮ่องกงไปปารีสไปอังกฤษปล่อยข่าวว่าตกลงกันแล้วปล่อยข่าว พฤติการในลักษณะเป็นการสมคบคิด หรือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า conspiracy ถ้าพูดผิดขอโทษด้วยเป็นการสมคบคิด สมคบคิดภาษากฎหมายนะครับถ้าใครเป็นไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะพี่เดขอให้ความรู้ทางกฎหมายการสมคบคิดหมายถึงการ ตกลงกันปรึกษาหารือกันปรึกษาหารือกันก่อน หลังจากนั้นตกลงกันกระทำความผิดปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเอาเดี๋ยวมึงเอาข่าวคนนี้ไปให้คนดังปล่อยข่าวมึงเอาไปส่งสำนักข่าวนี้ปล่อยข่าวแล้วเสร็จแล้วมึงก็ให้ลูกน้องมึงไปปล่อยข่าวอีกอย่างส่วนมึงก็ไปกับการปล่อยข่าวการเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อ หลอกลวง ประชาชน ปล่อยข่าวเพื่อหลอกลวงประชาชนให้ประชาชนเกิดความกลัว นะ ให้ประชาชนเกิดความกลัว ปล่อยข่าวให้ประชาชนเกิดความกลัว นะโอ้ให้ประชาชนเกิด ความสิ้นหวังบางคนเรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัว สารพัดปล่อยข่าวแบบตรงเนี้ยเหมือนให้ประชาชนหมดหวังแล้วประเทศชาติเดินต่อไปไม่ได้แล้วใครๆก็ไม่เอาก้าวไกลไม่เอาพิธาเป็นพรรคที่ไม่มีพรรคมีพวกอะไรต่างปล่อยข่าวไปเถอะนะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรต่างๆนะฮะเนี่ยเป็นลักษณะของการ นะ เป็นลักษณะของอะไรครับ การปล่อยข่าวในลักษณะปล่อยข่าวลวงนะครับนะฮะ นะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองไปนะว่าในวันที่4จะมีการโหวตนายกหรือไม่ เศรษฐาจะได้เป็นนายกหรือไม่หรือว่าเป็นแค่การปล่อยข่าวลวง นะของพรรคเพื่อไทยหรือว่าของสวหรือของใครอะไรไงเราไม่รู้เยอะแยะไปหมดอย่าไปสนใจนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าวันที่4นี้จะมีการเลือก นายกหรือไม่ นะ มันทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยหนี้สินเงินทองหายากเศรษฐกิจย่ำแย่ ไม่มีใครเขาอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าการเมืองเราไม่แน่นอน ยึดอำนาจมาเสร็จก็บอกจะคืนอำนาจให้ประชาชนก็อยู่แม่งยาว 8-9 ปี นะ ยึดอำนาจมานะใช้รถถังใช้กระบอกปืนก็ใช้นะปืนก็เป็นเงินที่เงินภาษีมานะเอามายึดอำนาจ นะก็ตกลงกับพวกที่รับจ้างประท้วงบางคนไปปิดถนนได้มาพอยึดอำนาจเสร็จไอ้พวกประท้วงก็เป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีไปคนยึดอำนาจก็เป็นนายกไปแค่นั้น นะแล้วก็อยู่นานพอนานเข้าอยู่แล้วติดใจ นะ ก็สร้างสนช.ไอ้สวพวกนี้มาก็เป็นขี้ข้ารับใช้พวกเผด็จการที่ยึดอำนาจ หลังจากนั้นก็ไปจ้างคน มาเขียนรัฐธรรมนูญเขียนฉบับแรกแล้วไม่ถูกใจก็เปลี่ยนจ้างคนใหม่มานะจ้างคนเขียนรัฐธรรมนูญ2 ครั้งคนหลังแม่งเขียนดีมากเอาเขียนดียังไม่พอมีสวบางคนบางท่านแม่งก็ไปตั้งคำถามพ่วง ลงประชามติ ประชาชนไม่มีทางเลือกก็ต้องยอมเอารัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าไม่เอาก็ต้องเอาแบบที่เผด็จการเขียนเองทั้งหมด ก็สุดท้ายก็กลายว่า นะ มึงอยากอยู่ยาว ยึดอำนาจตั้งแต่57มาแล้วเสร็จแล้วก็สร้างรัฐธรรมนูญเพื่อตัวมันเองปี60ปี62เลือกตั้ง4 ปีมีสวอยู่ในมือ250ใครก็จะไปแข่งขันสู้มึงได้ล่ะ นะ250 ต่อ 1 250 ต่อ 0มาลงเลือกตั้งแล้วเรามี1คะแนน นะของมันมี250มันจะไปสู้กันเนี่ยต่อแค่1 1 ต่อ 1 2 1ยังสู้ไม่ได้250 ต่อ 1นะครับ หลังจากนั้น ประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกพออยู่มาอีก4 ปีก็ลงเลือกตั้งใหม่ ก็กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา272เป็นบทเฉพาะกาลให้สว ก็ขี้ข้าของพวกคสช.สวขี้ข้าพวกนี้ที่มันจิ้มมาก็ให้มีสิทธิ์ในการเลือกนายกได้อีก1 ปี พอเข้ามามันก็เป็นไง เพื่อไทยก้าวไกลได้เสียงรวมกันรวมถึงพรรคฝ่ายค้านเก่า312เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรมันก็ไม่เลือก เพราะพวกสวขี้ข้า คณะรัฐประหาร ส่วนใหญ่มันไม่เลือก มันไม่เอามันไม่ชอบเพราะว่าก้าวไกลเข้ามาเนี่ยมันยุ่งหมดเลยทุนผูกขาดถูกทำลายเพราะไอ้ทุนผูกขาดพวกนี้ก็สนับสนุนขั้วอำนาจเก่า เจ้าสัวถูกทำลาย เจ้าสัวพลังงานถูกทำลายค่าไฟค่าอะไรต่างๆที่แพงต่างๆเหล่านี้มันจะถูกลงถ้าก้าวไกลเข้ามานะตั๋วช้างตั๋วม้าวิ่งเต้นโยกย้ายข้าราชการ ต้องหมดไปเพราะว่าเขาต้องการทำลาย งบประมาณต่างๆที่จะหาแดกหากินกันเขาก็ไม่เอาด้วย นะการจะพิจารณางบประมาณก็ต้องคิดเป็นเรื่องๆไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไง เข้ามาแล้วมันกระจายอำนาจหมด โปร่งใสหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะ มันก็ไม่เอามันไม่ใช่แล้วครับมาตรา112มันแค่เรื่องบางหน้า ผมพูดย้ำเป็นร้อยครั้งพันครั้งนะครับว่าการแก้มาตรา112เป็นเรื่องยาก มันต้องอาศัยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภายังไงไงมันก็แก้ไม่ได้ นะแต่พวกนี้เอามาเป็นข้ออ้าง นะโหนเจ้า เอาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งๆที่พระองค์ท่านไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ เนี่ยตอนนี้วันที่4จะมีการโหวตนายกแล้วแต่ปรากฏว่า8พรรคร่วมรัฐบาลยังไม่มีการนัดประชุมเลย นะเหตุที่ไม่มีการนัดประชุมก็คืออะไรเพราะว่าในใจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันต้องการที่จะตัดก้าวไกลออกไปจากสมการพรรคร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่พี่น้อง มันชัดอยู่แล้วจริงไหมครับ นะทุกคนก็รู้แล้วเฮ้ย ต้องการให้ก้าวไกลพูดมาเลย นะในเมื่อไม่มีใครเขาเอาคุณแล้วคุณไม่มีเพื่อนเนี่ยคุณบอกมาเลยนะครับว่าคุณ ขอเป็นฝ่ายค้านก็จับมือไปเรื่อยๆนะอย่าไปหลงเชื่อฝ่ายขั้วอำนาจเก่ามันจะหลอกลวง นะหลอกไปร่วมรัฐบาลแล้วกลับบ้านมาไม่ติดคุกใครดูได้กลับมาได้ใครดูว่าติดคุกพอติดคุกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ยุบก้าวไกลยุบเพื่อไทยมันก็จะไปแนวเนี้ย นะแต่ก้าวไกลก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วพอยุบเสร็จเขาก็ไปตั้งพรรคเขาใหม่ นะครับเนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้คือเกมของคนแก่เก่าๆไม่มีอะไรเลย เดาได้ไม่ยากเหมือนหนังไทยอะตอนจบ นะพระเอกก็ต้องได้กับนางเอกแค่นั้นแหละหนังไทยหลังละครมันเดาได้ไม่ยาก นะเพราะว่าความคิดอะไรของพวกคณะรัฐประหารขั้วอำนาจเก่าเผด็จการสวอะไรพวกเนี้ย มันก็ทำเหมือนเดิมๆเดาได้คาดเดาได้เหมือนละครช่อง3ช่อง7มันไม่เหมือนกับซีรีส์เกาหลี มันไม่เหมือนกับหนังฮอลลีวูดหรือ Netflix ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าตอนจบแล้วเนี่ยเรื่องมันจะเป็นยังไงบางทีจบแล้วยังเป็นปริศนาอยู่เลย นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพราะฉะนั้นรายการของพี่เดเนี่ยทนายเดชาเนี่ยผมไม่ใช่หมอดูไม่ใช่นักพยากรณ์ทางการเมือง ไม่ใช่ลูกน้องนักการเมืองหาแดกกับนักการเมืองมาก่อนผมไม่เคยหาแดกกับนักการเมืองผมตรงไปตรงมาดูจากสิ่งที่เห็นเนี่ย ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นนักกฎหมาย นะ ทำคดีมา38ปีเนี่ยเห็นสันดานเนี่ยสันดานในอดีตสะท้อนปัจจุบัน สันดานปัจจุบันสะท้อนอนาคตครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะบ้านเมืองเป็นของเราถ้าเรานิ่งเฉยนะใครแม่งนะลุงป้อมเป็นก็ได้อนุทินเป็นก็ได้กัญชาเสรีก็ได้ ใครๆก็ได้บ้านเมืองมาชิบหาย ทุกวันในทรัพย์สินเงินทองต่างๆแม่งอยู่กับเจ้าสัวเพียงไม่กี่คนทรัพย์สินทั้งประเทศอยู่กับคนแค่ 5% 10% นะพี่น้องประชาชนเห็นรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนท้องถนนติดหนี้ติดสินทั้งนั้นผมทำงานกับไฟแนนซ์มา30กว่าปี ทุกวันเนี่ยการปล่อยสินเชื่อก็ยากการทวงหนี้ก็ยาก นะทุกคนก็อยากจะเอารถที่เช่าซื้อไปคืนอยากคืนรถอยากคืนรถอยากคืนรถคดีความในศาลเต็มไปหมด การแก้ไขหนี้การทวงหนี้เป็นเรื่องยากผมอยู่กับไฟแนนซ์มาทุกวันนี้ก็ทำงานให้ไฟแนนซ์อยู่จะบอกเลยมันแย่หมดแล้วคนไม่มีตังค์ ที่เราเห็นเนี่ยรถต่างๆที่วิ่งมาเนี่ยติดหนี้ติดสินไม่ได้จ่ายค่างวด เอารถไฟแนนซ์มาขายกันบ้าง เอาไปขายตามเต็นท์บ้างเต็นท์เอาไปขายขายแล้วโอนไม่ได้มันโดนไฟแนนซ์ยึดบ้างเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเห็นนะ เห็นไหม